พระเจ้าทรงอธิบาย วิญญาณและต้นกำเนิดของพวกเขา โรคและการรักษาโรค บทที่ 35 ความแตกต่างของวิญญาณบนโลก พระเจ้า นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างระหว่างดวงวิญญาณจากเบื้องบน โดยมีบางคนที่กำเนิดมาจากโลกสุริยะที่สมบูรณ์แบบ สิ่งเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ ที่มีลักษณะคล้ายโลกนี้ และนี่คือที่ที่พวกเขาปรารถนาที่จะบรรลุความเป็นบุตรของพระเจ้า ยิ่งดาวเคราะห์สมบูรณ์แบบน้อยเท่าไหร่ ผู้อพยพก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น ฉันยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้มีการทดลองที่รุนแรงน้อยกว่าที่จะผ่านไปในช่วงชีวิตที่3 แต่พวกเขาอาจได้รับความเสียหายต่อจิตวิญญาณของพวกเขามากกว่า อย่างไรก็ตาม พวกมันมีเชื้อโรค ชีวิตดึกดำบรรพ์ที่แข็งแกร่งอยู่ภายในตัวมันเอง ถ้ามันถูกปลุกให้ตื่นอย่างถูกต้อง อีกไม่นาน ชีวิตของจิตวิญญาณของพวกเขาก็จะกลับคืนสู่สภาพการทำงานที่เหมาะสม ในที่สุดและบ่อยครั้งที่สุดมีวิญญาณที่กำเนิดมาจากโลกนี้ตั้งแต่แรกเริ่ม พวกเขาคือคนที่พูดอย่างเคร่งครัด ถูกเรียกให้เป็นบุตรและธิดาของพระเจ้า ทว่าพวกเขาก็อ่อนแอที่สุด และหากปล่อยไว้เพียงลำพังก็จะกลายเป็นคนเลวทรามโดยสิ้นเชิงได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเป็นไปได้ เพราะในบรรดาทุกๆ100 คน แน่นอนว่ามีบุคคลที่แข็งแกร่ง1หรือ2คนที่มาจากเบื้องบน ซึ่งมีหน้าที่ปกป้องดวงวิญญาณที่อ่อนแอ และด้วยเหตุนี้จึงป้องกันการพินาศโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีแกะที่สูญหายไปในหมู่พวกเขา แต่สักวันหนึ่ง พวกมันก็จะถูกพบอีกครั้ง ทว่าทุกดวงวิญญาณไม่ว่าอ่อนแอไร้หนทางสับสนอย่างสิ้นเชิงและต่ำช้าในตัวเองเพียงใดก็ตามต่างก็มีเชื้อโรคแห่งชีวิตดั้งเดิมซึ่งไม่มีวันเสื่อมสลายได้หากในเวลาที่เหมาะสมดวงวิญญาณถูกพาไปสู่ขั้นที่สามารถปลุกชีวิตปฐมวัยที่อยู่ด้านในสุดได้ดวงวิญญาณก็จะได้รับพรทันทีมีความรักและสติปัญญาเข้มแข็งในทุกสิ่งเมื่อนั้นก็เป็นลูกขององค์ผู้สูงสุดเช่นเดียวกับทูตสวรรค์ที่จุติเป็นมนุษย์หรือดวงวิญญาณที่มาจากดวงอาทิตย์ตรงกลางดวงอาทิตย์ที่น้อยกว่าของดาวเคราะห์หรือจากความมืดอื่นๆและด้วยเหตุนี้ลูกโลกที่ไร้แสงซึ่งมีมากกว่านั้นในที่อันกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าทรายในทะเลและหญ้าบนแผ่นดิน การวางมือหรือลูบโคนจมูกเบาๆผ่านขมับลงมาจนถึงช่องท้องบุคคลที่มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นอาจทำให้อีกคนตกอยู่ในภวังค์ได้อย่างหลังอาจเป็นคนบาปที่โง่เขลาและเชื่อโชคลางที่สุดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแท้จริงแต่ในระหว่างการนอนหลับเช่นนั้นวิญญาณของเขาไม่ว่าจะถูกรบกวนเพียงใดเขาก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของร่างกายและเชื้อโรคแห่งชีวิตเริ่มแรกเริ่มเคลื่อนไหวภายในวิญญาณได้ชั่วขณะหนึ่งหากคุณต้องซักถามบางสิ่งเกี่ยวกับคนหลับอย่างตะลึงเช่นนี้คุณจะได้รับคำตอบที่ชาญฉลาดอย่างน่าประหลาดใจหลังจากนั้นไม่นานบุคคลดังกล่าวตามคำแนะนำของเขาเองที่ต้องปฏิบัติตามจะตื่นขึ้นสู่ชีวิตฝ่ายโลกอีกครั้งและเชื้อโรคแห่งชีวิตดั้งเดิมของเขาจะกลับคืนสู่ความเกลียดค้านในอดีตวิญญาณกลับเข้าสู่พันธะเนื้อหนังก่อนหน้านี้อีกครั้งและจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ร่างกายอยู่ในภาวะมึนงงมันไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับปัญญาที่ผ่านออกมาจากปากที่จุติมาของมันและมันก็โง่เขลาและเชื่อโชคลางเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งขอให้สิ่งนี้พิสูจน์แก่คุณว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่มีวิญญาณใดเลวทรามจนไม่สามารถรักษาให้หายได้ แน่นอนว่าด้วยดวงวิญญาณจำนวนมาก อาจต้องใช้เวลานานทั้งที่นี่และที่อื่นๆ จนกว่าดวงวิญญาณจะบรรลุความมั่นคงที่เป็นอิสระและดีต่อสุขภาพ ซึ่งจำเป็นในการปลุกเชื้อโรคดึกดำบรรพ์ภายในดวงวิญญาณให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ และกระจายไปทั่วทุกส่วนโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามหากจะถือว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้และคิดไม่ถึงในจิตวิญญาณที่ดูเสื่อมทรามอย่างสิ้นเชิง จะเป็นบาปใหญ่หลวงต่อความรักและสติปัญญาของพระเจ้า เมื่อพิจารณาด้วยสายตาแห่งการพิพากษาของโลก ดวงวิญญาณที่เชื่อว่าถูกประณาม เป็นเหมือนขยะจากนรกและเป็นบ่อเกิดแห่งบาปอันมหึมา บทที่ 36 ความเจ็บป่วยทางจิตและการรักษา พระเจ้า อย่าตัดสินผู้อื่น เพราะเหตุนี้คุณจึงอาจตัดสินตัวเองในที่สุด มันจะไร้มนุษยธรรมและโง่เขลาอย่างยิ่ง หรือที่จะตัดสินและการลงโทษคนที่ป่วยทางร่างกายเพียงเพราะเขาป่วย และเป็นทุกข์อย่างไร้ศีลธรรมอย่างไรก็ตามการตัดสินและประณามบุคคลที่จิตวิญญาณอ่อนแอและป่วยไข้ ถือเป็นความโง่เขลาที่ยิ่งใหญ่กว่าและไร้มนุษยธรรมเสียอีก ตามกฎหมายและข้อบังคับของคุณ คุณเรียกบุคคลดังกล่าวว่าเป็นอาชญากร และลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรงโดยไม่ต้องสงสาร และคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังลงโทษจิตวิญญาณเพราะมันป่วยโดยไม่ใช่ความผิดของตัวเอง ถามตัวเองว่าศาลของคุณจะต้องปรากฏต่อพระเจ้าอย่างไร ถามตัวเองด้วยว่าไซเรเนียผู้ใจบุญของฉัน ในฐานะผู้พิพากษาสูงสุดของกรุงโรม ที่มีอำนาจเหนือชีวิตและความตาย คุณจะทำอะไรกับอาชญากรหลักทั้ง5คน หากฉันไม่ได้ไปที่นั่นอย่างที่ฉันเห็น คุณคงได้ฟังการนับการกระทำที่ชั่วร้ายและน่าอับอายของพวกเขา และสุดท้ายก็ถูกตรึงที่กางเขนทั้ง5เคยคิดบ้างไหมว่าวิญญาณเช่นนั้น สามารถสถิตอยู่ใน5สิ่งนี้ได้ ไม่นะ สิ่งนี้คุณจะไม่เคยคิด ด้วยความโกรธเคืองจากอาชญากรรมของพวกเขา คุณจะประหารชีวิตพวกเขาอย่างเลือดเย็นที่สุด และยิ่งกว่านั้น ทำจิตใจของคุณให้สบายขึ้น โดยคิดว่าคุณได้ให้บริการที่ดีแก่ทั้งพระเจ้าและมนุษยชาติ สิ่งเสียหายที่เจ้าจะทำแก่มวลมนุษยชาติด้วยการกำจัดวิญญาณเหล่านั้น ซึ่งบัดนี้รักษาจนหายดีแล้วทั้งกายและใจแล้ว ส่องสว่างราวกับดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังมนุษย์ในโลกนี้ และจะอบอุ่นและจูงใจผู้คนหลายพันคนให้ทำสิ่งที่ดีและเป็นความจริง นับจากนี้ไปเจ้าจะดำเนินไปในทางที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน แต่ก่อนนี้เจ้าคงไม่ยอมอ่อนข้อ และดูเถิด นี่เป็นกรณีของศาลยุติธรรมชั่วคราวทั้งหมดบนโลก ที่รักของเรา ส่วนโรคทางกายก็มีแพทย์เป็นผู้จัดเตรียมยาทุกรูปแบบ มีเพียงโรคภัยไข้เจ็บที่ทรมานจิตใจที่ยากจนเท่านั้น ไม่มีแพทย์และยารักษาโรคอื่นใดนอกจากหนังสือเล่มหนาที่เต็มไปด้วยกฎหมายที่ยากจะรักษา และดาบแห่งการพิพากษาแขวนอยู่เบื้องหลังกฎหมาย จะดีกว่าไหม รอบคอบและมีมนุษยธรรมมากขึ้นที่จะสร้างแพทย์และยารักษาโรคสำหรับดวงวิญญาณที่ป่วย แทนที่จะสร้างร่างกายซึ่งอีกไม่นานจะกลายเป็นอาหารของหนอน ฉันรู้ดีที่สุดอย่างแน่นอนว่าโรคที่ฝังลึกในจิตวิญญาณนั้น รักษายากกว่าโรคร้ายที่ส่งผลต่อร่างกาย แต่ไม่มีสิ่งใดที่รักษาไม่หายอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามสำหรับทุกคนมีความเจ็บป่วยขั้นสุดท้าย ซึ่งไม่มีทางรักษาได้ทั่วโลก แต่พวกคุณกลับทำสิ่งที่ผิดมากมาย เพื่อรักษาร่างกายที่ทรุดโทรมโดยสิ้นเชิง คุณจะต้องสร้างโรงพยาบาล ร้านขายยา และสปาเพิ่มขึ้นทุกแห่ง คุณประดิษฐ์ขี้ผึ้ง พลาสเตอร์ และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แต่คุณยังไม่ได้สร้างสถาบันเดียวสำหรับจิตวิญญาณอมตะ แน่นอน คุณพูดในใจ ถ้าไม่มีพระองค์จะเป็นไปได้อย่างไร เราจะรับและเรียนรู้เรื่องนี้จากใคร นี่เป็นความจริงอย่างแน่นอน โดยทั่วไป การได้รับความรู้นี้จำเป็นต้องมีการตรวจสอบธรรมชาติของมนุษย์ อย่างละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าการมีความรู้เชิงประจักษ์ว่า น้ำสมุนไพรจะรักษากรดในกระเพาะอาหารส่วนเกินได้เร็วที่สุด แต่จิตวิญญาณมนุษย์ที่เป็นอมตะในความซับซ้อนของมัน สมควรได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสมมากกว่าท้องที่เต็มไปด้วยความตะกละตะกราม เป็นเรื่องจริงตลอดเวลาที่แพทย์ด้านจิตวิญญาณได้ถูกส่งมายังโลกนี้ โดยพระเจ้าดลใจและพวกเขาก็สั่งสอนวิธีที่เหมาะสมในการรักษาจิตวิญญาณของมนุษย์บางคน เชื่อฟังคำแนะนำและได้รับการรักษาอย่างไม่สิ้นสุด แต่สิ่งที่เรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังบนโลกนี้ มักจินตนาการว่าตนเองมีสุขภาพที่ดีในจิตใจอยู่เสมอ ในที่สุดก็ข่มเหงแพทย์เหล่านี้ และห้ามไม่ให้พวกเขารักษาวิญญาณที่ป่วย ด้วยวิธีนี้ผู้ยิ่งใหญ่และมีอำนาจบนโลกนี้ จึงเป็นเครื่องมือเสมอในการป้องกันคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับวิธีการรักษาสำหรับจิตวิญญาณเหล่านี้ จากการพัฒนารากที่จำเป็นสำหรับการเติบโตของต้นไม้แห่งการรักษาที่เหมาะสม ณที่ใดหว่านเมล็ดพืชที่แข็งแรงและสมบูรณ์ คนที่มีความเห็นแก่ตัวและหิวโหยในโลกนี้ ก็จะตัดต้นไม้นั้นออก กำจัดกิ่งไม้และกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และขูดเปลือกที่สำคัญออกจนต้นไม้ทั้งต้นได้เหี่ยวเฉาและตายไป ด้วยเหตุนี้จนถึงชั่วโมงนี้เอง ยังไม่มีการประดิษฐ์และดำเนินการวิธีการเยียวยาสำหรับดวงวิญญาณที่ป่วยนอกเหนือไปจากกฎหมายที่รุนแรงอย่างยิ่ง คุกใต้ดินที่น่าสยดสยอง ดาบที่คมกริบ และไร้ความปราณีและเครื่องมือทุกประเภทของการประหารชีวิตและความตายอันเจ็บปวด ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตจากจิตวิญญาณที่กำลังป่วยเหมือนกัน แต่ก็แข็งแกร่ง อย่างหลังต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนอื่น หากการรักษาดวงวิญญาณเล็กๆที่อ่อนแอและตกต่ำจะประสบความสำเร็จบนโลกนี้ บทที่ 37 เกี่ยวกับสถาบันทางจิตและแพทย์แห่งจิตวิญญาณ พระเจ้า ตัวเราเองต้องลงมายังโลกนี้เพื่อว่าสำหรับดวงวิญญาณที่ป่วยทั้งหมด เราจะได้สถาปนาสถาบันที่ถาวรและมีประสิทธิภาพตลอดไปสำหรับการรักษาของพวกเขา ดังที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องยากเสมอที่จะสถาปนาสถาบันประเภทนี้สำหรับดวงวิญญาณที่ป่วย เพราะบางคนจะเริ่มรู้สึกว่าสิทธิในจินตนาการของตนในโลกนี้กำลังถูกละเมิด การรักษาตนเองและความรักทางโลก ลมหายใจแห่งนรกในใจมนุษย์จะต่อต้านอยู่เสมอ ไม่ประสงค์จะรักษาทุกข์อันแสนสาหัสให้หาย และจะไม่ละทิ้งการเยียวยาทางโลก หรือกฎเกณฑ์อันรุนแรงที่ยากจะรักษาพร้อมกับคำพิพากษาและการลงโทษของพวกเขา อย่างไรก็ตามจะมีคนมากมายหลังจากเราที่จะใช้ประโยชน์จากสถาบันการรักษาจิตวิญญาณนี้ที่เราสถาปนาขึ้นเพื่อประโยชน์ของคนจำนวนมาก สถาบันรักษาจิตวิญญาณที่แท้จริงดังกล่าวจะต้องอดทนต่อการทดลองและความยากลำบากมากมายที่ควบคุมโดยผู้มีอำนาจทางโลก แต่ในดวงวิญญาณที่ป่วยหนักในตัวเอง อย่างไรก็ตามฉันจะรู้วิธีปกป้องพวกเขา แต่หากวิญญาณทางโลกที่ป่วยหนัก ด้วยความตั้งใจของตนเองพยายามที่จะโค่นสถาบันการรักษาเหล่านี้ให้หลุดพ้นจากความบ้าคลั่งอย่างแท้จริง แล้วเราจะยึดพวกเขาด้วยการตัดสินที่เหมาะสมและพิเศษ และเราจะจัดเตรียมการรักษาวิญญาณของพวกเขาในสถาบันต่างๆในโลกภายนอก ที่ซึ่งจะมีการส่งเสียงหอนและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันมากมาย จนกว่าการรักษาจะค่อยๆบรรลุผลสำเร็จ แม้แต่ในโลกนี้ ยาที่มีฤทธิ์ก็มักจะมีรสค่อนข้างขม แต่ยิ่งกว่านั้นคือยารักษาดวงวิญญาณที่อยู่ภายนอก เนื่องจากต้องมีพลังมากพอที่จะรักษาดวงวิญญาณที่ป่วยเป็นอันตรายได้ ในกรณีที่ไม่สามารถรักษาได้มาก่อนใช่ พวกเขาจะหายเป็นปกติอย่างแน่นอน แต่มันจะเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและยาวนาน ดังนั้นผู้ที่จะรักษาจิตวิญญาณของเขาในสถาบันการรักษาทางโลกเหล่านี้ย่อมเป็นสุข ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คุณซึ่งเป็นผู้พิพากษาผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตจะเป็นแพทย์ด้านจิตวิญญาณที่แท้จริง และคุณจะต้องผ่านการพิพากษาอันชอบธรรมเหนือจิตวิญญาณที่ป่วยทุกดวง ซึ่งจะนำไปสู่การฟื้นตัว และไม่ทำให้อารมณ์เสียไปมากกว่านี้ โดยแท้จริงแล้วระดับที่คุณจะทำให้สภาพของจิตวิญญาณที่ป่วยอยู่แล้วแย่ลง โดยการพิพากษาที่ป่วยในตัวเอง จิตวิญญาณของคุณเองก็จะเศร้าหมอง และเจ็บป่วยมากขึ้นเช่นเดียวกัน และการรักษาของคุณในโลกภายนอกจะเจ็บปวดยิ่งกว่าจิตวิญญาณที่คุณทำให้ทุกข์ทรมานมากขึ้น จากการตัดสินที่ชั่วร้ายของคุณสำหรับดวงวิญญาณเช่นนั้น แม้ว่าคุณจะต้องตัดสินอย่างชั่วร้ายและไร้สาระ แต่ดวงวิญญาณนั้นก็ยังคงป่วยอยู่ แม้ว่ามันจะตอบสนองต่อการรักษาง่ายๆในโลกภายนอกก็ตาม อย่างไรก็ตามวิญญาณของผู้พิพากษาที่ไม่ได้รับความสว่างหลังจากการพิพากษาที่ไร้ประโยชน์และชั่วร้ายทุกครั้งจะก่อให้เกิดความเจ็บป่วยแก่ดวงวิญญาณที่ถูกตัดสินอย่างโหดร้ายเป็นสองเท่า และด้วยเหตุนี้จึงจะทำให้ความเจ็บป่วยทางจิตของตัวมันเองเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเช่นกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ง่ายๆว่ากระบวนการรักษาจิตวิญญาณที่ป่วยหนักของผู้พิพากษาเช่นนั้นในภายหลังจะเป็นกระบวนการที่ขมขื่นและยืดเยื้อหากคุณบังเอิญเป็นแพทย์ไร้ความสามารถและตัวเองป่วยอยู่ไปหาคนป่วยอันตรายคิดแต่ผลประโยชน์อย่างเห็นแก่ตัวและในความไร้ความสามารถของคุณให้ยาแก่เขาซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเขาเท่านั้นแต่ยังทำให้อาการของเขาแย่ลงแล้วคุณจะได้รับประโยชน์อะไรจากสิ่งนั้นตามธรรมเนียมของคุณ คุณจะไม่ได้รับค่าจ้างหากคุณไม่ได้ช่วยเหลือเขาแต่คุณติดโรคของเขาแทนตัวคุณเองแพทย์ผู้มีความสามารถซึ่งไปเยี่ยมคนไข้เก่าของคุณแทน คุณคงจะรักษาเขาด้วยยาง่ายๆ แต่ได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะที่คุณที่กำลังทุกข์ทรมานจากโรคสองโรคนี้ เขาจะต้องใช้ยาที่มีฤทธิ์แรงเป็นสองเท่า ซึ่งในร่างกายที่ทุกข์ทรมานของคุณจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเป็นสองเท่ามากกว่าที่ยาธรรมดาธรรมดาจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายเดิมของคุณ บทที่ 38 ความยุติธรรมที่แท้จริง พระเจ้า ข้าพเจ้าคิดว่าเรื่องนี้กระจ่างแก่ท่านแล้ว ข้าพเจ้าจึงจะดำเนินการต่อไปโดยที่ข้าพเจ้าได้แจ้งแก่ท่านแล้ว มิได้หมายความว่าท่านจะต้องยกเลิกเรือนจำและสถานกักกันทั้งหมด ซึ่งเป็นความชั่วร้ายที่จำเป็นอย่างยิ่งในการตอบโต้ ความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ของวิญญาณที่ป่วยหนัก หรือทำลายโซ่ตรวนและดาบทั้งหมด นี่ไม่ใช่ความหมาย เพราะวิญญาณที่ป่วยเป็นโรคติดต่อ จะต้องแยกออกจากผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง และถูกกักขังภายใต้การดูแลจนกว่าจะหายดี อย่างไรก็ตาม อย่าปล่อยให้ความโกรธและความปรารถนาที่จะแก้แค้นกักขังพวกเขาไว้ในที่ปลอดภัย แต่ให้แสดงความรักอันยิ่งใหญ่ต่อเพื่อนบ้าน และความสัมพันธ์ใกล้ชิด ความกังวลอย่างจริงใจของคุณที่ว่าพวกเขาอาจจะได้รับการรักษาให้หายดี เมื่อใดก็ตามที่วิญญาณแห่งความรักที่แท้จริง แสดงให้คุณเห็นว่าคนป่วยหนักคนใดคนหนึ่งต้องการยารสขม อย่าระงับยานั้นไปจากเขา เพราะนี่จะเป็นสัญญาณของความเมตตาที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และไม่เหมาะสม คุณต้องจ่ายยารสขมให้กับผู้ป่วยหนักด้วยจิตวิญญาณแห่งความรักที่แท้จริงเท่านั้น มันจะนำมาซึ่งการฟื้นตัวตามความปรารถนาของเขาอย่างแน่นอน และด้วยเหตุนี้ คุณจะได้รับพรมากมายสำหรับตัวคุณเอง ยาที่ข้าพเจ้าจ่ายให้5 คนครั้งแรกในตอนต้นของเวลาเย็นนั้น ไม่หวานและอร่อยอย่างแน่นอน แต่ความรักอันยิ่งใหญ่ที่เรามีต่อพวกเขาตระหนักดีว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ของพวกเขา และด้วยเหตุนี้ ยาอันขมขื่นจึงเป็นการกระทำสูงสุดแห่งความรักที่เรามีต่อพวกเขาด้วย ดังนั้นในตอนเช้าจึงง่ายกว่ามากที่จะรักษาพวกเขาให้หายจากความชั่วร้ายทั้งหมด และหากหนึ่งในนั้นรู้สึกขุ่นเคืองต่อเรา เพราะยาอันขมขื่นก็ให้เขาพูดออกมา แต่ถ้าบุคคลใดมีอารมณ์โกรธแค้นอยากแก้แค้น ทรมานและทรมานผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไร้ความปราณี การกระทำของพวกเขาทำให้เขาเป็นอาชญากรมากขึ้นหลายเท่า และวันหนึ่งเขาจะได้ลิ้มรสยาที่มีรสขมที่สุดมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้มาตรการใดในการประเมิน มาตรการเดียวกันนั้นจะถูกนำมาใช้เพื่อให้รางวัลแก่คุณ ใครก็ตามที่วัดด้วยความรักที่แท้จริง วันหนึ่งเขาจะถูกวัดเช่นกัน แต่ผู้ที่วัดความโกรธและการแก้แค้นสักวันหนึ่ง เพื่อรับการรักษาของเขาเองจะได้รับยาชนิดเดียวกันแต่เป็นสองเท่า และเขาจะไม่ถูกปล่อยเร็วเกินไปแม้แต่วินาทีเดียว จากสถาบันที่โหดร้ายที่สุดในโลกภายนอก จนกระทั่งทุกวินาที เส้นใยแข็งภายในจิตวิญญาณของเขากลายเป็นสีขาว และอ่อนนุ่มเหมือนขนแกะ ตอนนี้ฉันได้แสดงให้คุณเห็นถึงธรรมชาติ และลักษณะนิสัยที่แท้จริงของมนุษย์โดยทั่วไปแล้ว และคุณไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป สิ่งนี้เราไม่รู้ แต่ในเมื่อท่านทราบแล้ว จงปฏิบัติตาม และสั่งสอนแก่ผู้ที่อยู่ต่ำกว่าท่านด้วย และเนื่องจากท่านเองก็ป่วยอยู่ ก็ยังไม่รู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ ในฐานะผู้ร่วมมือที่แท้จริง และมีสุขภาพดีที่ทำงานให้กับอาณาจักรของเราบนโลกนี้ คุณจะกระตือรือร้นในมาตรการที่เหมาะสมและดีที่สุด และความยินยอมของเราจะติดตามคุณไปทุกที่ อย่างไรก็ตาม หากคุณจะไปทำงานที่อื่น โดยดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ จงรู้ว่า จิตวิญญาณของคุณติดเชื้อจากความชั่วร้ายในสมัยโบราณอีกครั้ง ขอให้ฉันรักษามัน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ป่วยเป็นสองเท่า โอ้คุณผู้ตัดสินที่ทำให้คนป่วยที่น่าสงสารป่วยหนักกว่าที่เคยเป็นมา จงพิจารณาอย่างจริงจังว่าคุณเป็นใคร และคุณควรเป็นอะไรในความจริงทั้งหมด และสิ่งที่คุณควรทำตามคำสั่งของพระเจ้า คุณเป็นผู้พิพากษาและเจ้าเหนือหัวที่ปกครองเหนือความไร้อำนาจของประชาชน ซึ่งสุดท้ายแล้ว คุณจะได้รับอำนาจ พลัง และความเคารพจากคุณ จะเป็นบิดาที่แท้จริงของประเทศของคุณ และด้วยเหตุนี้ คุณจึงต้องคำนึงถึงสุขภาพของจิตวิญญาณของลูกๆมากมาย ที่มอบความไว้วางใจให้กับคุณด้วยความรัก และความขยันหมั่นเพียรของพ่ออย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นหมอที่ดูแลร่างกาย แต่เป็นหมอที่ดูแลจิตวิญญาณของพวกเขา หากคุณเห็นลูกของคุณไม่เคารพกฎเกณฑ์ของพ่อแม่ และแม้กระทั่งทำบาปร้ายแรงต่อพวกเขาเป็นครั้งคราว สมควรไหมที่พ่อแม่จะรับลูกคนหนึ่งไปทรมานเป็นตัวอย่างเพื่อขัดขวางผู้อื่น และแขวนคอในที่สุด มันอยู่บนไม้กางเขน สิ่งนี้สามารถทำได้ เมื่อถึงจุดหนึ่งโดยพ่อที่เมาจนหมดอำนาจ อย่างไรก็ตามคุณจะไม่พบตัวอย่างเช่นนี้มากมายตลอดประวัติศาสตร์โลก พ่อแม่ที่ดีกว่าในหมู่พวกเจ้า อย่างน้อยก็จะตำหนิเด็กที่ละเมิดในลักษณะที่ดูเหมือนร้ายแรง และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ถึงกับลงโทษพวกเขาด้วยไม้เรียวที่สดุดี หากเด็กๆปรับปรุงพฤติกรรมของพวกเขาหลังจากนั้น จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอน เป็นความปรารถนาอันเหมาะสมสำหรับคุณที่จะเห็นจิตวิญญาณของลูกๆของคุณ สดชื่นและมีสุขภาพดีในบริษัทของคุณ ผู้พิพากษาผู้ยิ่งใหญ่จะต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และความยินดีของคุณจะไม่มีวันสิ้นสุด วางตัวเองในตำแหน่งของผู้ที่ต้องฟังคุณตลอดจนยอมรับและปฏิบัติตามกฎหมายของคุณ มันจะไม่ถูกใจคุณหรือหากพวกเขาในฐานะผู้พิพากษาของคุณมีความเห็นอกเห็นใจและผ่อนปรนต่อคุณ คุณคงปรารถนาอย่างสมเหตุสมผลว่าพฤติกรรมของพวกเขาต่อหน้าคุณ หากคุณต้องยืนต่อหน้าพวกเขาด้วยดวงวิญญาณที่ป่วย จะเหมือนกับพฤติกรรมของคุณที่มีต่อพวกเขา หากพวกเขายืนต่อหน้าคุณด้วยจิตวิญญาณที่ป่วยพอๆกัน